สวัสดีเจ้า ร้านจินจินผ้าปักค่ะ ของเฮาอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะเจ้า ของเฮาจะเป็นผ้าปักฮิวเมียนค่ะ เป็นผ้าปักชนเผ่าฮิวเมียนที่เปิ้นอยู่อำเภอแม่ใจนะคะเฮาจะตัดเย็บแบบผสมผสานกับผ้าฝ้ายทอมือค่ะ ผ้าหำค่ะ ซึ่งเป็นผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดพะเยาเฮานี่เหมือนกันเนาะเจ้าเนาะแล้วก็นำมาออกแบบตัดเย็บให้ร่วมสมัย สวมใส่ได้ทุกสถานการณ์ทุกตีเลยเจ้า อันนี้ยังมีอีกชิ้นที่เราอยากนำเสนอเนาะเจ้าเนาะได้รับรางวัลเนาะได้ผลิตภัณฑ์ 5 ดาวเนี่ยเจ้าเป็นเย็บมือกันนะเจ้าเส้นนี้จะเป็นสร้อยได้แล้วก็เป็นกระเป๋าได้นะคะเป็นกระเป๋าสวมใส่ได้แบบนี้ค่ะมีสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับสวัสดีครับผมรุ่งทีคำเลืองฤทธิ์นะครับจากผู้ประกอบการลินชวาจังหวัดพะเยานะครับผม product ของเราเนี่ยก็จะมีเป็น ตัวนี้เลยครับผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับผมกระเป๋าสานทรงเปลือกหอยตัวนี้ครับที่ได้รับพัฒนามาจากโครงการจักสานไทยสู่ตลาดสากลขององค์หญิงสิริวัณวลีนะครับผมวิถีชีวิตของคนพะเยาคือนั่งเรือยาวไปหากุ้งหอยปูปลาในช่วงฤดูที่เราทำนาเสร็จแล้วครับผมก็ได้มาเป็นทรงเปลือกหอย แล้วผ่านการพัฒนาให้มีความละเอียดขึ้นคือลายสานจะเป็นลายเม็ดข้าวเป็นลายเขาเรียกว่าเป็นลายภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น นะครับสวยงามขึ้นรูปทรงเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครครับผมมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับที่ลินชวาจังหวัดพะเยาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปรางค่ะ พัชรินทร์จำรัด จากปลาส้มไร้ก้างแม่ทองปอน สินค้า OTOP 5 ดาวพรีเมียมจังหวัดพะเยารายเดียวเลยนะคะ ถ้ามาพะเยาค่ะ นึกถึงปลาส้มเลยนะคะ เพราะว่า เป็นอาหารภูมิปัญญาโปรตีนจากเนื้อปลาและเป็นของฝากจากพะเยาค่ะ ปลาส้มของเรามีด้วยกัน 3-4 แบบนะคะ ก็จะมีไร้ก้างติดหนังค่ะ แบบเป็นตัวแบบไร้ก้างไร้หนัง และ signature ของเราก็คือปลาส้มไร้ก้างไร้หนัง แบบส้มฟักใบตองค่ะ และสินค้านวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นก็จะมีน้ำพริกปลาส้มนะคะ ซึ่งสามารถเก็บได้นานถึง 9 เดือนค่ะ อยากให้ทุกท่านที่มาเที่ยวจังหวัดพะเยานะคะช่วยกันซื้อปลาส้มหรือของฝากอื่น ๆ ที่เป็นสินค้าอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของพะเยาค่ะ ขอบคุณค่ะ